มีคู่รักคู่หนึ่งถามเรามาว่าคุณมีวิธีไปกระตุ้นความรักของคุณยังไง ถ้ารู้สึกว่าความรักของคุณ มันเริ่มสุกค่ะมันเริ่มไม่ค่อยจะสวีทตอนแรกๆแล้วอะ ทำยังไงดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ foodtravel.tv นะคะ ก็จะมาพาคุณผู้ชมทำเมนูที่ทานง่ายนะคะ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ นั่นก็คือเมนูทอดมันกุ้งค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าส่วนผสมต้องเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ ทีนี้ก็มาดูส่วนผสมนะคะว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ
ขอบังนิดนึง
มันหมูนะคะบดละเอียด กุ้งค่ะบดละเอียดเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าต้องใส่มันกุ้งลงไปด้วยนะคะ เกล็ดขนมปัง แป้งทอดกรอบ น้ำจิ้มบ๊วยค่ะ ซีอิ๊วขาว ไข่ไก่ รากผักชีนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย และน้ำมันหอยค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นแรกคุณผู้ชมก็จะต้องใส่มันหมูนะคะ ลงไปแล้วก็ กุ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นค่ะ และรากผักชีค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สำหรับทอดมันกุ้งนะคะคุณผู้ชมจำเป็นต้อง บดส่วนผสมคือมันกุ้งและเนื้อกุ้งรวมกันนะคะ รวมไปถึงมันหมูนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีในการสับนะคะ เพราะว่าเนื้อจะละเอียดไม่เพียงพอนะคะ เราก็คนแบบนี้นะคะ ให้เนื้อเข้ากันดี สำหรับการทำทอดมันกุ้งโดยทั่วไปนะคะ เขาจะไม่ใส่มันกุ้งลงไปนะคะ แต่ว่า วันนี้เราจะทำโดยใส่มันกุ้งลงไปด้วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความหอมนะคะ ของทอดมันกุ้งของเรา จะหอมมากกว่าปกตินะคะ คนแบบนี้นะคะ ให้ ทุกอย่างนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราจะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ พอให้เขาจับตัวเป็นก้อนเดียวกัน ใส่ไม่มากนะ เพราะถ้าใส่มากเกินไปเนี่ย
มีแล้วเหรอ
ส่วนผสมก็จะแข็งแล้วก็กระด้างนะคะ การคนนะคะก็ช่วยในเรื่องความเหนียวนะคะ เราต้องการให้ส่วนผสมเกาะตัวกันดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยเมื่อคุณผู้ชมคลุกได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องนำส่วนผสมทั้งหมดไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ สักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเซ็ตตัวกันดียิ่งขึ้นนะคะ เราถึงจะมาทำการปั้นและทอดกันค่ะ หลังจากคุณผู้ชมพักกุ้งนะคะ ในตู้เย็นครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปั้นกันนะคะ อย่างแรกคุณผู้ชมจะต้องตีไข่ไก่นะคะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาปั้นกุ้งกัน ต้องแตะน้ำเปล่านะคะ ใส่ที่ฝ่ามือด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่แตะน้ำนะคะ ก็ กุ้งก็จะติดมือนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำกุ้งนะคะไป ชุบแป้งนะคะ พอชุบแป้งทั่วแล้วนะคะ เราก็ ชุบไข่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็ จะนำมาชุบเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังคุณผู้ชมต้องใช้เยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลุกไม่ทั่วนะคะ มันก็จะไม่เกาะกัน แล้วก็ทำให้รสชาติไม่อร่อยด้วยนะคะ กดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็พักกุ้งนะคะ ไว้ข้างๆ แล้วก็ เราก็จะเริ่มทำชิ้นต่อไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องตั้งน้ำมันนะคะ ให้ร้อนนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนจัดนะคะ ไม่งั้น ตัวแป้งเกล็ดขนมปังก็จะไหม้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำลงทอดนะคะ เราก็จะเจาะรูตรงกลางนะคะ เจาะรูนะคะ เพื่อให้ ทอดมันกุ้งสุกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ใส่แป้งขนมปังลงไปด้วยนะคะ ตรงกลางแบบนี้ ทั้งสองด้านนะคะ อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาสำหรับคุณผู้ชมที่กลัวว่าเอ๊ะทอดมันเนี่ยเวลาทอดลงไปแล้วจะสุกทั่วกันหรือเปล่านะคะ ก็ เจาะรูตรงกลางเลยนะคะ จะออกมาคล้ายๆวงแหวนนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลงทอดเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่า เกล็ดขนมปังจะสุกง่ายมากนะคะ
It starts with you. ขอแนะนำ Cool Powder เย็นแบบแป้งเย็น Cool Powder
เสร็จแล้วนะคะก็จะต้องกลับด้านนะคะ สำหรับทอดมันกุ้งนะคะที่เริ่มสุกแล้วนะคะก็จะลอยตัวขึ้นนะคะ อย่างนี้นะคะชิ้นนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ นอกจากลอยตัวแล้วเวลาเราตักขึ้นมา น้ำหนักก็จะเบานะคะแสดงว่าเนื้อด้านในนี่สุกแล้วนะคะก็ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ คุณผู้ชมต้องคอยกลับด้านให้ครบทุกชิ้นนะคะไม่งั้นอาจจะสุกได้ไม่ทั่วกันนะคะ สำคัญที่สุดนะคะก็คือไฟนะคะในการทอดนะคะจะต้องใช้ไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับทอดมันกุ้งของเรานะคะตอนนี้ก็มาจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าวิธีการทำนะคะก็ ง่ายนะคะไม่ยุ่งยากนะคะ เมนูนี้นะคะเด็กชอบเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ใหญ่นะคะถ้าเกิดสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะก็เหมาะที่จะทำให้ลูกๆหรือหลานๆรับทานนะคะ ยังไงทำเองที่บ้านก็อร่อยกว่าแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับทอดมันกุ้งของเรา อย่าลืมนะคะสำหรับเมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะก็คุณผู้ชมสามารถคลิกมาดูได้ที่ www.foodtravel.tv นะคะนอกเหนือจากทอดมันกุ้งนะคะก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าอร่อยไม่แพ้กันค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โดยรูปแบบการปลูกที่นิยมปลูกในบ้านเรานั้นมี3แบบคือปลูกในแปลงแบบมีคานปลูกลงดินและปลูกในถุงที่ ไปดูกันวันนี้นะครับ
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้ว
ทีมชาติ Animal Intervention